โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles ครับผม <laughs> ดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง พูดชื่อไม่ชินตลอดเลย วันนี้จะไปเล่นตัว เล่นตัว ไม่ใช่เล่นตัวนะ เล่น เล่นตัวละคร <laughs> ผมไม่ได้เล่นตัว เอาละวันนี้เราจะมาเล่นผู้หญิงกันบ้างดีกว่าเนอะ เนซึโกะ ถ้างั้นไปสู้ เอาคนเนี้ย มาโคโตะ ชื่อมาโคโตะหรือมาโค ไม่ใช่โตะดิ โตะต้องคนนี้ อันนี้ชื่อซาบิโตะ มาโคโมะ คนนี้ชื่อมาโคโมะ เออ เธอชื่อมาโคโมะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ ถ้างั้นเราจะเล่น เล่นเด็กผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่เล่นเด็กผู้หญิงคนนี้สิ สู้ สู้กับผู้หญิงคนนี้
待ってたよ。
โดยการใช้ ใช้ใครดีเอ่ย อันนี้ให้วินชนะใน สิบ ยี่สิบ วิเหรอ และก็อันติหนึ่งครั้ง
私に教え、うん、
เราจะเอาใครไปสู้กับเธอครับ
いいよ。教えてあげる。それじゃあ、相手。
เด็กผู้หญิงก็ต้องเป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงก็ต้องสู้กับเด็กผู้หญิงสิจ๊ะ นี่เลย เนซึโกะ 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 กับ เนซึโกะ เอา support เป็นพี่ชายแล้วกัน หรือเป็นเซนเกสึดี พี่ชายดีกว่า พี่ชายร่างน้ำ
よし、行くぞ。
ไหนฮีเมื่อกี้ เมื่อกี้ให้ชนะ
思いっきり力を出して。
ให้ยี่สิบ วิใช่ไหม เอาสู้ไป ฟันไป ฮึ นี่แน่ ควรต่อ แล้วก็ถีบต่อ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ต่อ ต่อเนื่อง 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 อือ อันติ บุ้ม ผ่านไหม ยี่สิบ วิ อส เอ่อ วิชา โลหิตอสูร โลหิตระเบิด ใช่ปะ บุ้ม วิชาอสูรโลหิต เออ วิชาโลหิตอสูรละ วิชาอสูรโลหิต
いいね。
โอ้โห เนซึโกะไม่ร้าย เอ้ย ไม่ ไม่เบานะ ไม่เบา
なかなかいいと思う。
เยี่ยม ต่อไปเลย ชนะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า วิ แล้วก็ บูส อันติ ไม่ใช่อันติ เป็นท่านั่นน่ะ
うん。
ท่าเขาเรียกท่าอะไร บูสอ่ะนะ เรียกบูส <laughs> เนซึโกะกับพี่ชาย สู้กับ มาโคโมะ มาโคโมะ
思いっきり力を出して。
อะไรนะ ยี่สิบห้าวิ แล้วก็บูทหนึ่งครั้ง เอาไป skill บึ้ม combo combo นี้เป็นยังไงบ้างคะ boost หนึ่งครั้ง boost หนึ่งครั้ง
すごいね。
ตีแน่ เลยต้องข่วนให้หมด ต้องข่วนให้หมดทีนึง แล้วท่ามันจะเกิด อื้อ
その調子。
โอ้ย พี่ชายช่วยหนูด้วยค่ะ อื้อ ข่วนให้หมด ข่วนให้หมด เรียบร้อย
うん、
เนี่ยพอเราเล่นเมื่อวานไปเรารู้เลย
いいね。
ต่อไปจะเล่นยังไงต่อ
なかなかいいと思うよ。
เยี่ยม น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ผ่านหมดแล้วนะ อันนี้ ยี่สิบ คอมโบ เอาแล้วมีคอมโบมาอีกแล้ว ผมรู้แล้ว ยี่สิบห้า คอมโบทำยังไง แต่ตัวละครอื่นผมไม่รู้นะ มีคนบอกว่าให้ใช้น้ำตก เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ก่อน สิบ คอมโบกับอันติหนึ่งครั้งนะ
いいよ。
สิบ คอมโบ เนซึโกะทำได้อยู่ เมื่อกี้นี้ทำอยู่ เมื่อกี้ทำอยู่ได้หรือเปล่า
よし、行くぞ。
เดี๋ยวลองดู ปิ้ง แล้วมือไม่ขาดเนี่ยเอาไป
本気で来てね。
โจมตี นี่ฟันก่อน แล้วก็ ตีแน่ โอ้โห โอ้โห
いい動き。
ตีไง สิบ คอมโบนี่ได้ สิบ คอมโบละ ต่อไปก็เป็นอันติไหน อันติไกลแค่ไหน ฮึซึบ เฮ้ย ไกลอยู่ เอาไป วิชา อสูรโลหิต โลหิตระเบิด บุ้ม ไม่ยักษ์จะตาย มา เข้ามาเลย ควร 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 เป็นไงล่ะ
うん、
สิบ คอมโบได้อยู่
いいね。
เนซึโกะ แต่ถ้าเยอะกว่านี้ไม่รู้
なかなかいいと思うよ。
เยอะกว่านี้ไม่รู้ ต่อไป เอาชนะใน สามสิบห้า วิ และก็ใช้อันติ ปิดเกม
うん。
ได้เลย
これからは今までより私がちゃんと。
จ้า จ้า แม่หนู แม่หนูอย่าพูดเยอะ แม่หนูอย่าพูดเยอะ
俺は負けない。
ว่ามันต้องมีคอมโบเยอะกว่านี้แน่นอน ผมอยากจะรู้ว่าข่วนของ
気を抜かないように。
ข่วนของเนซึโกะข่วนได้กี่ที อุ้ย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  หนึ่งสองสาม แล้วข่วนต่อได้ไหม ไม่ได้อ่ะ อือโอ้ย ข่วน แล้วก็ไม่ได้ได้แค่สิบคอมโบเองอะ อือ
前よりも
มา
動きが速くなった。
คุณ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 
その調子で続けて。
อันติปิดท้ายปิดได้แล้วมั้งเนี่ยได้แล้วล่ะปัก มันจบแล้ว เนซึโกะได้สิบคอมโบเองอะ ผมลองใช้ท่าทุกอย่างแล้วนะ บุ้ม ผ่านจ้า โลหิตระเบิดโลหิตระเบิด
強くなったね。
แล้วก็กรงเล็บเนซึโกะ เนซึโกะไม่ค่อยมีท่าอะไรหรอกนะ
ちょっとずつだけど。
ต่อไป ต่อไปสิบห้าคอมโบนี่ไงโอ้โห ใช้คอมโบเยอะอีกอะ สิบห้าคอมโบ บูทหนึ่งครั้ง สิบห้าคอมโบ ลองดู
それだね。
ลองดู ไม่รู้จะได้ไหม มาค่ะ ป้องกันก่อนเลย
少し本気でいくよ。
ป้องกัน เคาน์เตอร์ไม่เคาน์เตอร์ค่ะอ๋อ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 ช่วยหนูด้วยค่ะ เฮ้ย นี่แน่ ขอทุ่มทีนึง อยากรู้ว่าทุ่มเป็นยังไง พี่ชายช่วยหนูด้วยอ๋อ อือ ควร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 บูทหนึ่งครั้ง บูทหนึ่งครั้งโอเคคราวนี้จะลองไปข่วนดู ฮึ ควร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 
いい調子だね。
ควรต่อสิบห้าคอมโบ อันนี้ได้อยู่
その調子で続けて。
โอ้โอ้หลุดหลุดคอมโบแล้ว หลุดคอมโบแล้วได้สิบห้าคอมโบอยู่ แต่ถ้าเยอะกว่าสิบห้าเนี่ยไม่ได้แฮะ
いい動きだったよ。
ผ่านอยู่
ちょっとずつだけど。
ถ้าเยอะกว่านี้ อันนี้ชนะในสี่สิบห้าวิแล้วก็ อะไรวะ อันติหนึ่งครั้ง
それだね。
จะได้ไหมจ๊ะ
よし、行くぞ。
คือ คือถ้าใช้ skill อ่ะ คือถ้าใช้ skill มันก็จะคิด combo ของ skill แต่ถ้าใช้โจมตีมันก็จะคิดการโจมตี
気を抜かないようにね。
โอ้ยโดน นี่แน่ควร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  แล้วก็ตึมแล้วก็ ulti ได้ไหมไม่ได้ฮะ อันติ เอ้ย โอ้โห ใช้เร็วไป ผมว่าจะไว้ใช้ตอนคอมโบควร ซึม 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 ได้ไหม โลหิตระเบิด ว่าจะใช้ตอนในนี้สักหน่อย เนซึโกะคิก <laughs> เนซึโกะคิก
いい動きだったよ。
เดี๋ยวพอถึงคอมโบเนี่ยแหละมันจะยาก
今の戦い。
ผ่าน เฮ้ย ทำเวลาได้ดีตอนนี้ นี่ไง ยี่สิบ คอมโบแล้ว เอาแล้ว เนซึโกะ แล้วก็ใช้อันติปิดเกม
うん。応用の鍛錬も問題かなりむず、私の。
จะผ่านไหมเนี่ย เนซึโกะ ยี่สิบ
よし、行くぞ。
ยี่สิบ คอมโบ มาดูกัน
手加減抜きでいくよ。
เฮ้ย กวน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  แล้วก็คลิก แล้วก็
手を止めるな。
อันติไม่ได้แฮะ เฮ้ย
私の動きに
ควรไม่ได้แฮะ
対応できてる。
พุ่งเข้าไป ปานหมด ปานหมด ปานของเนซึโกะหมด แล้วก็ฮึซึบ
一の
ฮึซึบ ป้องกัน เดี๋ยวก่อน ขอปานหนู ขอหนูรอปานหนูก่อน หนูจะทำยังไงดี หนูจะใช้ท่าไหนเพื่อทำให้คอมโบได้เยอะๆ โอ้ย โอ้ย ใจเย็น กระโดด กระโดดคลิกไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย กวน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 
いいよ、
นี่แน่อันติ
その調子。
ซึม อ้าว ไม่ได้อะ ไม่ได้แฮะ ถอยก่อน ถอยก่อน เอ่อ ยี่สิบ คอมโบ ยี่สิบ คอมโบ ควร ชนะก่อนแฮะ
うん、上手にできたね。
ยี่สิบ คอมโบ
今の戦い方はすごかった。
ไม่ผ่าน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เรายังใช้อันติปิดยังยังเนี่ย
うん、いいよ。
หรือเนซึโกะจะใช้คอมโบถึง ยี่สิบ ไม่ได้
行くぞ。
ทำไมกล้องมันไม่ตามหลังเหมือนตอนที่เราเล่นเนื้อเรื่องก็ไม่รู้อะ
本気で少し遅い。
อ้าว โดนเคาน์เตอร์ อะไรจ๊ะ นี่แน่ เนี่ยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยได้เก้านะ แล้วอันติจะเป็นเท่าไหร่ เราคลิกไปทีหนึ่งเมื่อกี้นี้ หลบก่อน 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 คลิก แล้วก็ควร
私の動きに
แล้วก็อันติ
対応できてる。
บึบ อ้าว ไม่ได้แฮะ สงสัยเนซึโกะจะทำไม่ได้นะ ว่า อือ แล้วอันติ ปุ่ม ป้องกันได้อีก ให้ตายเถอะ ป้องกัน ป้องกัน โอ้ป้องกันไม่สำเร็จ มาฮึซึบ ป้องกันก่อน
行くよ。
ฮึซึบ อือ นี่แน่
まだ、どんどん行くよ。
ซิง ป้องกัน ฮึซึบ ไม่ได้ฮะ
俺はいつも行けるぞ。
อันติ ซึม ไม่สำเร็จอีกแล้ว จับ เตะ ตีนหนักจริงๆ แม่หนูคนนี้
それでいいんだよ。
คือแบบว่า
さっきの動き。
ขอข้าม ยี่สิบ คอมโบไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมพยายามทำแล้วมันไม่ถึงนะ หรือว่าต้องระเบิดไอ้นี่วะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมานะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา อันนี้แพรรี่ อันนี้คือ ปัดป้องหนึ่งครั้งแล้วก็บูท โอเคไปลองดู
うん、いいよ。
ปัดป้องยากอยู่ ปัดป้องมันยากอยู่
俺は負けない。
มา ปัดป้อง โชว์การปัดป้อง
手加減なしでいくよ。
ของเนซึโกะ ฮึซึบ โชว์การปัดป้องของเนซึโกะ นี่ไง ติดแล้วเมื่อกี้เนี้ย แต่มันทำยาก เออ ไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น นี่ไง ติดแล้วหนึ่งที โอเค ฮึ เนี่ย คอมโบได้แค่สิบห้า หมด เห็นไหม มันช้าไป ถ้างั้นเราจะลองบูท บูท โอเค อื้อ
技の練度が上がってる。
ควร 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 สิบห้าเองเห็นไหม ไม่ถึงยี่สิบ
いいよ、その調子。
ป้องกันอยู่ได้ ป้องกันอยู่ได้ เนซึโกะ คิก นี่ไง ได้แค่สิบหกคอมโบเองครับ
上手にできたね。
อืม
さっきの動き。
แต่ถ้าใช้ ถ้าใช้ซาบิโตะได้อยู่ อันนี้ ยี่สิบห้า คอมโบยิ่งแล้วเลย อ่ะ ไปก่อน ทำไปก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับมา ผมว่าจะเอา เอาซาบิโตะมาผ่านนะ ไอ้พวกคอมโบเยอะๆเนี่ย
うん、いいよ。
ผมจะลองใช้
よし、行くぞ。
เพราะว่ามันมี skill บางตัว skill มันสามารถ combo ได้
手加減抜きでいくよ。
อันนี้ combo ยี่สิบห้าใช้ ulti หนึ่งครั้ง ฮึ แล้วเราใช้ท่าข่วน ใช้ข่วนต่อไม่ได้ สิบห้า ฮึ หนึ่ง สอง สาม ควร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  ควรแล้ว ulti ต่อ ฮึบ เฮ้ย ได้อยู่ นี่ไง สิบเจ็ด แล้ว โอเค พอเข้าใจละ สิบแปด สิบเก้า นี่ไงมันต่อเนื่องได้ โอเค ยี่สิบ เดี๋ยวไปด่านนั้นได้ แต่ไม่ถึง ยี่สิบห้า เฮ้ย ถึง โอ้โห เป็นแล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว ควร เดี๋ยวก่อน เนซึโกะคิก เอื้อ เนซึโกะคิก วัง
その調子。
ว่าไงคะ อ่ะ อันติ เพื่อให้จบ อ้าว ควร
水の呼吸。
ตื่นขึ้นมาเนซึโกะ โอ้โห บังอาจ กรงเล็บเนซึโกะ นี่แน่ เนซึโกะ combo ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปทำด่านนั้น เมื่อกี้เราทำยังไงดีกว่า
それでいいんだよ。
เราเตะต่อยเตะต่อย แล้วก็ข่วน แล้วก็ ulti
今の戦い。
โอเค อ่ะ ยี่สิบห้า combo เลย เนซึโกะก็ทำได้นี่ แต่เราแค่ต้องจับให้ได้ โอ้ อันนี้ชนะใน ห้าสิบห้า และ ulti ปิดเกม เดี๋ยวขอกลับไปที่อันนี้ ยี่สิบ combo และ ulti ปิด
うん、いいよ。
เพื่อความถูกต้อง เราจะได้จบแบบสวยงาม แล้วเราจะย้อนกลับไป ทำ quest เก่าด้วย เยี่ยม เอาชนะ
手加減なしでいくよ。
เอ้ย อันนี้ ยี่สิบ combo เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็น ให้เขาหมุนก่อน ฮึ ควรธรรมดาก่อน แล้วก็ควร ควร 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 แล้วก็ ulti เป็นไงล่ะ สิบเจ็ด combo ซึม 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 เฮ้ย เราต้องใช้ ulti ปิดนี่หว่า เวรกรรมไปใช้ก่อน บึ้ม แล้วเราจะมี ulti ปิดเกมไหมเนี่ย โอเค เพจควาน เพจ เพจควาน มาเคาน์เตอร์ดู อ้า เอ้า กดท่าผิดไปกดเรียก เดี๋ยวก่อน ลองดิ ฮึ อือ
私の動きに
อือ
対応できてる。
เคาน์เตอร์ ฟิง ไม่ได้เว้ย ไม่เป็นไร ฟิง นี่เป็นไงล่ะ จบแล้ว เอ้ย ไม่จบเลือดมันเหลือเยอะ โอ้ ลืมดู ขอโทษครับ อุตส่าห์ ตั้งใจเต็มที่ ไม่จบเลยเอ้ยจบคัตซีนขึ้น โอ้ยปลดหลอดเลยเหรอแรงมาก โลหิตระเบิด
それでいいんだよ。
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อได้สามสิบคอมโบอ่ะ เงี้ยเนซึโกะไปผ่านตรงนู้นก็ได้นะ
今の戦い方はすごかったよ。
ยังไงครับทองสีทองมันช่างสวยงามจริงๆเลย อันนี้ห้าสิบห้าวิแล้วก็อันติปิดโอเค
うん、いい。
อันติปิดฉาก อันติปิดฉากสวยงาม เนซึโกะปะทะ ปะทะเดี๋ยวก่อนใจเย็น
そろそろ見ているよ。
ฮึควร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  เนซึโกะพลิกบัก เนซึโกะเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮึยืนเฉย โอเคอันติมีแล้วเอ้ยเราต้องอันติปิดนี่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
対応できて。
ฮึซออันติปิดเอาไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ควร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  แล้วก็อันติ
どんどん行くよ。
ปัก จบแล้ว ซึมซึม ซึม ลาก่อน บุ้ม ระเบิดอสูร เอาไม่ตาย เวรกรรมต้องเริ่มใหม่ ต้องเริ่มใหม่ ขอเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไม่ทอง กะเลือดผิดไปหน่อย
それでいいんだよ。
โอเคเอาใหม่
私が教え、もう私これからも。
กะเลือดผิด ไม่เป็นไรขอแก้ตัวแก้ตัว
うん、
แก้ตัว
いいよ。
แก้ตัวแป๊บหนึ่ง
俺は負けない。
แทบไม่ต้องใช้ทันจิโร่ เวลาเล่นเกมต่อสู้แบบนี้ชอบเล่นแบบตัวละครเดียวไม่ชอบเล่นตัวละครหลายตัวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ้าเก็บ skill ulti ก่อนช่วยด้วยพี่ทันจิโร่ เนซึโกะพลิก เอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห ใจเย็นได้เลยปล่อยปล่อยให้โดนอัดก่อน ปล่อยให้โดนอัดก่อน เฮ้ยซุป เฮ้ยซุปนี่แน่ควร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  เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนซึโกะ
私の温度が上がってる。
พลิก เฮ้ยชอบไปชอบท่าคลิกของเนซึโกะเนซึโกะคลิกโอ้โหไงคลิกอีกทีไหมคลิกอีกทีไหม เข้ามา คลิกบัก
まだまだ。
อือหื
どんどん行くよ。
อเหมือนโดนเอาละอันตีสวยงาม บัก ลาก่อน จบแล้วครับ สวยงามสวยงาม ถึงคอมโบจะไม่เยอะเพราะมันไม่ได้ฉากให้คอมโบ อุ้ยห้าสิบหกนาทีไอ้ห้าสิบหกวิพอดีเลยมันต้องการห้าสิบห้าวิ ผ่าน
それでいいんだよ。
โลหิตอสูร โลหิตระเบิดโลหิตระเบิด
今の戦い。
ผ่านแล้ว สีทองหมดเลยสวยงามเอาล่ะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่เมื่อวานที่ผมเล่นไม่ผ่านนะ ผมรู้แล้วเราต้องจับท่าให้ถูกว่าตัวละครตัวนั้นมันสามารถคอมโบ
頑張ってね。
คอมโบได้กี่ครั้งอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมนี่เมื่อวาน
本気でいくぞ。
ขอแก้มือเมื่อวานหน่อยนะครับตอนนี้เราจบแล้วนี่ยี่สิบห้าคอมโบ
頑張るぞ。
เนซึโกะทำได้ตั้งสามสิบคอมโบ เมื่อวานเราเล่นตัวนี้นะ แล้วก็ มาโกโตะกับมาโคโมะ
一緒に頑張ろう。
มาเราจะมา ยี่สิบห้าคอมโบกัน ย่อมีคนบอกผมว่าให้ทำน้ำตกสองครั้ง เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเออเดี๋ยวก่อนเอาคือโดนโจมตีเลย น้ำตก น้ำตก
いいよ。
แล้วก็ท่าแรก
君が大きくなってるよ。
แล้วก็อันอันติซึม อ่านี่ไงโอ้โห กี่ติเอ้ยกี่กี่ฮิตกี่คอมโบ ยี่แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสิบสามคอมโบผ่านแล้วครับเหลือใช้ ulti ปิดเกม ใช้ ulti ปิดเกม ถอยก่อน เราตอนนี้เราต้องการ เราต้องการ เฮ้ยสุดเฮ้อ เราต้องการ เดี๋ยวก่อน ทันจิโร่ใจเย็น counter attack เฮ้ยมันมงเฮ้อมันมงหัวมันมงหัว น้ำตก อ้าว ไล่ลำโดนไล่ลำไหมไล่ลำ วาลีไล่ลำช่วยหนูด้วย
それじゃあまた。
อือจับ ป้องกันนักจับเลยป้องกันนักนี่ไงเสียบ ulti ปิดเกม ulti ปิดเกมบึบโอ้โหไม่โดน ต้องโดนแล้วล่ะ เรียบร้อยจบแล้วครับชนะแล้ว ซึมซึม กระบวนท่าที่ กระบวนท่าที่อะไรวะ ไล่ลำ กระบวนท่าที่สามป่ะ
やったじゃないか。
มาแล้วปะ จบแล้วครับ ได้ทอง ทองสมใจแล้ว
すごかったぞ。いつでも来てくれ。
ออกสิครับรออะไร อ่าเป็นไงของเมื่อวานทำผ่านแล้วปะวันนี้ก็จบแค่นี้ครับ เล่นวันละนิดจิตแจ่มใส ผมขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ